สวัสดีพี่น้อง FC แฟนคลับนะครับพบกับโลโก้ Official ครับ ตอนนี้โลโก้ก็กำลังขับรถไปหาอะไรกินนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้อะไรกินวันนี้นะครับ พี่น้องบ่มีเนื้อกินไหมครับ เพราะว่าบ้านโลโก้อยู่ไกลอาหารการกินมากนะครับ แล้วก็เมนูที่กินตลอดนั่นก็คือถ้าอยู่บ้านก็คือทอดไข่นะครับ แล้วก็ทอดไข่ต้มไข่นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปหาอะไรกินจะได้อะไรกินนั้น เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับผมโลโก้ขออนุญาตขับรถก่อนพี่น้องครับผมนะครับ อาจจะเป็นส้มตำอะไรก็ได้นะครับที่ <laughs> นะครับผมโอเคครับพบกันนะครับ เดี๋ยวโลโก้จะไปหาอะไรกินพี่น้องนะครับไปน้ำโลโก้นะครับ โอเค เจอกันครับ นั่นแล้วก็ได้มาฮอด อันนี้คือตำบลนนประแดงนะครับ จะเป็นผาขาวนะบ้านโลโก้สติดชายแดนนะครับ มานี่ก็ประมาณ 7 โลนะครับผม พี่น้องเห็นแล้วกินแล้ว นี่ครับ ไก่ย่างวิเชียรบุรี นี่ครับผมเดี๋ยวโลโก้สิลงไปซื้อสิได้กินนี่แหละครับข้าวเหนียวห่อนๆนะครับคันมีส้มตำก็สิดีนะครับผม คิดว่า เดี๋ยวเราจะจอดตรงนี้นะครับจะเดินไป เพราะว่ารู้สึกว่า อาจจะไปกินส้มไอ้กินไก่ย่างนะครับ
จะไปไหนคะ
<laughs> แม่ไก่ย่างหน่อย
ไก่ย่าง
หากินข้าว หากินข้าวแม่ นี่นะครับ แต่ก่อน
ห่อบ่
อะ
ห่อใส่ถุง
อะไร ใส่ถุง แต่ก่อนแม่จะเป็นพี่น้องแม่สิเป็นคนขายของน้ำมันหมอลำ
แม่น
ใช่แม่ไก่ <laughs> ใครๆก็รู้จักนะครับ แต่ก่อนนี้แม่จะไปขายส้มตำขายปลาหมึกขายของขายเหล้าขายทุกอย่าง
จ้า
ขนมข้าวต้มนะครับ แต่ก่อนนี้เราสิไปนำหมอลำนะครับแต่กินโลโก้
ไปนำหมอลำตลอด
แม่นเดี๋ยวนี้โดนเติบเลยเนาะแม่ที่บ่ได้ไป
โดนเติบอยู่แต่ว่าก็สิมีหมอลำอีกอยู่เด้
บ่
ไปเหมาไปเหมาไว้แล้วแต่ว่านั่นบ่ได้ไปมัดจำเพิ่นเที่ยอยู่บ้านประสาง
<laughs> อ๋ออ๋อ อ๋อ ที่หมอลำนั่นเนาะ
แม่นงานหลวงปู่น่ะ
ไอ้ เพิ่นมีทุกปีเดะ
มีทุกปีงานประจำปี
มีทุกปี แม่นครับ โอ้แต่กี้เลาสิเดินสายตลอดพี่น้อง ฝั่งพู้นฝั่งพี้เลาไปตลอด เมืองเลยเมืองหยังก็ไป แต่เดี๋ยวนี้
โอ๊ยไปกุดจับ
บ่ค่อยไป
ไปแถวอุดร
อุดรไปบ่แม่แต่กี้
ไปอุดรน้ำโสม
อ๋อ
สุวรรณคูหาไปหมด
อืม แต่เดี๋ยวนี้บ่ค่อยได้ไปแล้ว
บ่ไปเลยล่ะเมื่อย
เมื่อยแม่นบ่
เมื่อยแล้วก็ค่าครองชีพมันสูงมันหลายๆอย่างมันมีแต่การเหมา
อืม เหมา
ที่แพง
สมมุติไปแต่ละงานนี่ค่าที่นี่เท่าใดแม่แบบงาน
เอาตั้งแต่แม่ไปแต่กี้มันบ่แพงเนาะวัดเก็บเองจั่งซี้วัดเก็บเองก็บ่แพงแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันมีการประมูล
แล้วแต่งานบ่ อืม อืม ประมูลแม่นบ่
แม่นประมูลมันต้องมันเสียหลายผู้ใดเป็นผู้ประมูลจั่งซี้เขาเจ้าก็เก็บให้มันคุ้มค่าแม่นบ่ล่ะ
อืม อืม
ประมูลหม้องละ50,000 งานหลายๆมื้อก็แสนแสนขึ้นคันหมอลำสองมื้อนี่สิแสน
อืม อ๋อ
ตั้งแต่บ้าน
สุดยอดเลยพี่น้อง
แต่อยู่บ้านประซังนี่
แม่เคยจ่ายที่ค่าที่หลายสุดจักบาทที่ไปงานนี่ แบบงานที่เยอะสุดเลย ที่จำบ่ลืมเลยมันหลาย
แต่กี้มันก็บ่ได้อั่นแต่กี้มันก็บ่ได้เสียแพงคือซุมื้อนี้เนาะ
อืม
สูงสุดการ3,000เนาะ
อืม พี่น้อง
3,000 2,000แต่ว่ามันหั้งหลายมื้อเด้
อ๋อก็คือเหมาเลย
งานหลายมื้อบ่แม่นคืนเดียวแม่น
อืม
มันบ่แม่นงานคืนเดียวเดี๋ยวนี้นั่นน่ะ
อืม
งานคืนเดียวนั่นน่ะ คืนละ3,000 5,000แล้วแต่ผู้ประมูลมาประมูลแพง
อืม
ประมูลมาแพงเพิ่นก็เก็บแพงทางเที่ยเพิ่นประมูลมาถูกเพิ่นอยากได้นำเราหลายเพิ่นก็เก็บหลายคือเก่า
เออๆ นี่พี่น้อง
กินข้าวมันก็อิ่ม
กินข้าวแต่อิ่มนะครับตำบักหุ่งปิ้งไก่ โลโก้มาซื้อหาแนวกินมาซื้อปิ้งไก่จะไปกินกับข้าวเหนียวนี่ล่ะแม่มีข้าวเหนียวบ่
มีอยู่
จัก10 บาทแหน่ นี่พี่น้องตะกี้เราไปขายนำหมอลำอันนี้ก็ไปส่วนมากแถวนี้ยามโลโก้ไปหมอลำอะสิพ้อเลาตลอดอุดรเลาก็ไปนะครับอุดรเมืองเลย
โอ้ยกุดจับน้ำส้มไปหมด
กุดจับน้ำส้ม พู้นแหล้ว
สูงสุดไกลสุดการจากกุดจับอุดรนั่นล่ะ
<laughs> ไอ้กี้เลาเดินสายเด้อพี่น้องเดี๋ยวนี้ก็นี่ล่ะเลาก็มาเปิดร้านอยู่ตรงนี้ครับผมอันนี้เป็น ได้พ้อกันดู๋อยู่ครับแต่ช่วงนี้เลาก็บ่ได้ไปแล้วนะครับ แม่ไก่นะครับเลาชื่อแม่ไก่
รู้จัก
คนเบิ่งหมอลำสิรู้จักเลาหลายพี่น้อง เพราะว่ายามไปนี่เพิ่นก็ไปกินตำบักหุ่งร้านเลาไปกินปลาหมึกไปกินอิหยังซี้นะครับขนมข้าวต้ม
ลูกค้าหลาย
ลูกค้าหลายครับ แม่นสมัยเลาไป อั่น เดินสายแต่กี้ นี่เลาว่าเลาเมื่อยเลาพักแล้วมาขายอยู่บ้าน
พอสิได้พักก็ญ้อนนั่นโควิดน่ะนะโควิดมาบ่มีงานก็เลยได้ขายอยู่กับที่
จักบาทแม่ จ้าพู้นก็เลยพักยาวเลย พักแต่พู้นยาวเลย
เป็น160 บาท
นี่พี่น้อง นี่เป็นตำบลโนนประแดงนะครับ โอเคครับ พี่น้อง <laughs> พอกินข้าวฮอดแต่อิ่มพอดี ถ่าย
จำดีบ่
คลิปลง YouTube ไปเบิ่งเจ้าของใน YouTube เด้อแม่ เบิ่งเจ้าของใน YouTube
เอาอันนี้บ่แม่นเขาอันตัดออกหรอคือใดบ่ได้ลงจากแก YouTube
เคยเบิ่งบ่เบิ่ง YouTube บ่
มีเบิ่ง
ครับพี่น้อง นี่แหละครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมขอบคุณทุกกำลังใจเดี๋ยว หาแนวกิน ได้ปิ้งไก่ล่ะครับข้าวเหนียวร้อนร้อน นี่พี่น้องมาต่อกันครับผม มาแล้วส้มตำป่าน่ากินมาก ขอบคุณครับ นี่ ได้ไก่มาจากร้านคุณแม่ไก่ที่เป็นนั่งสัมภาษณ์แล้วว่าหันพี่น้อง แล้วก็มาต่อกับตำปลา
ร้านเจ้
ร้านคุณนาย นี่พี่น้อง ตำป่าขนมจีนบีบสด แต่บ่เป็นร้านที่อยู่ใกล้บ้านโลโก้ครับ อันนี้เป็นร้านที่อยู่
ในตัวอำเภอ
ออกมาอีก พอดีพี่บอมแล้วมาล้างรถกันเล่น แวะมากินอยู่นี่ เอากิน แซ่บนัวปิ้งไก่พร้อมครับ
ป๊าดหลังรถเริ่มเคลียร์ออกเบิดแล้ว
มาเด้อพี่น้อง มากินด้วยกันครับผมนี่
ขี้ไคลอีเวนต์
แต่มันคลองมันกระบะมันกระบะล่างให้เด็ก
หึ
บะล่างมันคลองกระบะมันกระบะล่างให้แล้วก็ล้อกระบะล่างให้ เองมา
รอกับว่าล่าง
บอกระบะคือกระบะล่างให้
แต่ว่าล่างแต่ภายใน
แต่ภายนอก
ไปไหนกับบ่ล้าง
ภายในกับว่าเซฟ อยู่แต่ฝุ่น
พี่น้อง
แล้วนี่เราเฮ็ดอยู่
ว่าเราจะกินส้มตำ ตำป่า
ตำไข่เค็มมันสิอร่อยมากของโปรดอะ
เอาทำทากินแน่กินเนี่ยมันคือแน่ทำทากินเป็นมูลมันคือแน่
เอากูเขียนพาหากเด้ มันสิเวอร์ไปอีกเด้ กูก็ศูนย์แถเอากินกะกินที่นี่เอา
ว่าของว่าของมันสนิมแฮง
คือเราบอกเขาทำพากินพี่น้องเอ้ย
พี่บอกแล้วมาล้างเดิม บอกแล้วคนไม่กินตำบักหุ่ง เจ้าเห็นตำบักหุ่งกับนมเสร็จเจ้ากินหอกเขาเลยบ่
คนหุ่มๆอยู่หม้อเนาะ อ้าโหมันกินดีตัว
อยู่ว่าไม่ อีมอดไม่อีมอดกับใส่นะ
นี่มัน ก็เลยฟ้าวใส่
ข่อยเงินหลาย
อีมอดไม่อีมอดกับใส่เอาใส่เอา
เนี่ย
อืม
ไปแล้วก็ไปแล้วไปงานแล้ว
ใช่
พอลุงอ่ะ
ไปแล้ว
พี่น้องมากินน้ำกันโอ้แซ่บ เอาฝากกดไลค์กดแชร์ผมขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้องพบกันคลิปต่อไปครับ